แมงปอมาไรนาค สวยเหมือนแม่
ธิดาสาว ของ องค์กษัตริย์ มีมารยาททุกอย่าง มีนางสนม กำนันนอน คอยแนบข้างสุขสม หญิงรักศักดิ์ศรี ของความเป็นสาว ไม่ให้ เป็นข่าวสังคม
ฝากไว้ด้วยนะครับนางเอกสาวนะครับฉายาเขาสวยเหมือนแม่
ค่ะ ไม่ใช่ แมวปอ ชนที่ชา แล้วก็ไม่ใช่แมงปอนี่ ไม่ใช่ ที่ดา ดวงดาว ไม่ใช่พิงกี้หน้าขาวความสวยของเรา แข่งได้ ทำไมจ๊ะ เกิดมาสวย perfect แม้แต่ แพนเค้ก ยังอาย เธอออกมาฆ่าฉันหรือเปล่าเนี่ย เปล่าไหมคะหม่อมฉันสวยจริงไหมคะ
อันนี้เสียงดีเหมือนพ่อนะครับเมื่อกี้นี้
10 นิ้วพนม ก้มกราบกราน ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอ สืบสาน ศาสิน ให้คงอยู่
อันนี้เด็กข้างบ้าน
คู่ แผ่นดิน มีสูญสิ้น คุณ มรดก ของไทยซึมซับไว้ ในดวงจิต มิอยากให้หายกลายเป็นอดีตฝากตัวเป็นศิษย์ครูขา ขอ ฝากชื่อไว้ ในแผ่นดินขอ ฝากชื่อกวินทรา
ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะ
ฝากน้องสาวด้วยนะคะ อันนี้คงไม่ต้องถามแล้วว่าน้องสาวหรือเปล่า ถวายบังคมไหมคะ เจริญสุขเถอะจ้ะดูสิเนี่ย สองคนเนี่ยเป็นแม่นมนะคะแต่ว่าดูแล้วหนูเนี่ยอายุมากกว่าแม่นมอีก หญิงเองนะให้นามว่าสุวรรณี มีเสด็จแม่ให้นามว่าเสด็จแม่ ศรีประภา แต่ว่าเสด็จแม่ศรีประภาน่ะเขาเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายของเสด็จพ่อ ถึงเสด็จแม่ศรีประภา จะไม่ใช่เสด็จแม่จริงๆของหญิง แต่ว่าเสด็จแม่น่ะก็รักหญิงคนนี้เหมือนกับแก้วตาดวงใจ พี่แต่วันนี้หญิงน่ะสงสัย ทำไมเสด็จแม่ไม่เสด็จมาหาเห็นทุกทีน่ะเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยต้องเสด็จมาหาแต่ดูสิวันนี้น่าแปลกใจ แต่ ทุกวันทุกวันเนี่ยเสด็จแม่ต้องลงมาหา งั้นวันนี้ หญิงเดินทางขึ้นเฝ้าเสด็จแม่บ้างจะดีกว่าพี่คิดว่าดีไหม ดีสิเพคะ ไปด้วยกันไหมจ๊ะ
ไปสิเพคะ
งั้นไปด้วยกันอย่างนี้นะ ตั้งใจ ไม่อยู่ช้า
แมงปอมาลัยนาคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ตัวเรา ตั้งใจวาง
ทีมงานของสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับเป็นพระเอกหนุ่มสาวดาวเสียงนะครับนะ พยายามคัดมาแล้วนะครับนะ